สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปาง ตั้งอยู่ศาลากลางจังหวัดลำปางจันที่สาม ถนนวชิราวุธดำเนิน ตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ปัจจุบันนี้มีบุคลากรตึงหมด หกสิบหก คน สำนักงานมีแนวทางปฏิบัติที่บุคลากรในหน่วยงานได้ยึดถือสืบต่อกันมา จนถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่สร้างความเป็นหนึ่งเดียว อันส่งผลให้บุคลากรมีความสามัคคี และการร่วมกันปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล่าวคือ การแสดงความเคารพซึ่งกันและกัน ในแต่ละเจ้าของทุกวันทำงาน เมื่อมาถึงสำนักงานแล้ว เจ้าหน้าที่ทุกคนจะกล่าวคำทักทาย พร้อมทั้งบุคลากรที่อายุน้อยกว่า ก็จะแสดงความเคารพด้วยการยกมือไหว้ ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส สร้างบรรยากาศที่ดี และก็ก่อให้เกิดความสุขในการทำงาน นอกจากนั้นทางด้านการแต่งกาย บุคลากรในหน่วยงานจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบเดียวกันตามวันที่กำหนดไว้ เช่น วันจันทร์จะแต่งเครื่องแบบราชการสีกากี วันอังคารจะแต่งชุดสุภาพ วันพุธจะใส่เสื้อลายสีเขียว วันพฤหัสบดีจะใส่เสื้อหนึ่งร้อยปีสหกรณ์ไทย ส่วนวันศุกร์ก็จะแต่งกายด้วยผ้าไทย หรือว่าชุดพื้นเมืองในด้านการต้อนรับผู้มารับบริการ หรือคนที่มาติดต่อราชการนั้น บ่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นก็ดี หรือว่าประชาชนทั่วไปก็ดี เมื่อมาถึงสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปางแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะให้การต้อนรับด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม พร้อมทั้งบริการน้ำดื่ม มีการสอบถามถึงวัตถุประสงค์ของการมาติดต่องาน และได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของผู้มาติดต่อราชการ หรือผู้รับบริการรายนั้นๆ ด้วยความยินดี สร้างความประทับใจแก่ผู้มาติดต่อ และผู้รับบริการ ในส่วนของการร่วมมือร่วมใจกันในการปฏิบัติงาน เมื่อได้รับมอบหมายงาน บอกว่างานนั้นจะเป็นภารกิจหลักของกลุ่มงาน กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ หรือฝ่ายบริหารทั่วไป บุคลากรทุกคนในหน่วยงานจะมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานนั้นๆ ให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยมีการชี้แจงประชุมทำความเข้าใจ และก็มีการพิจารณาแนวทางในการดำเนินการร่วมกัน ก่อให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกัน มีจุดมุ่งหมายร่วมกัน ในการปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จ ตลอดจนการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ อย่างเช่น การประชุมสภากาแฟ การร่วมพิธีสำคัญต่างๆของจังหวัด ซึ่งหากได้รับการขอความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว บุคลากรจะให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน จากแนวทางการประพฤติปฏิบัติดังกล่าว ที่บุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปางได้ยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมา จึงถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ยึดเหนี่ยวให้บุคลากรมีความเป็นหนึ่งเดียว มีความฮัก มีความสมัครสมานสามัคคี ทุ่มเท เสียสละเพื่อองค์กร ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้การดำเนินงานมีความก้าวหน้า ได้รับความเชื่อถือจากผู้รับบริการและหน่วยงานอื่นๆ เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และส่งผลถึงความสำเร็จในการดำเนินการตามพันธกิจ ในการส่งเสริมสนับสนุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการองค์กร และการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไป